สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search ทุกๆท่าน สมาชิกผู้เรียนรู้ทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระนะครับ ก็คุณยุทธก็เลยมาช้าหน่อยนะครับ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อวานนี้สนุกสนานเพลิดเพลินกันนะครับ ราคาทองคำร่วงลงมา โดยไม่มีข่าวใดๆเลยเนาะ โดยยังไม่มีข่าวใดๆสนับสนุนการร่วงลงครั้งนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงร่วงลงมาแบบนี้นะ เราก็ต้องมาดูเทคนิคไปด้วยกันว่ามันมาจากอะไรบ้างนะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ ครับ จากกราฟราย day นะครับ จากกราฟราย day เราก็ขีดเส้นแนวรับเลยครับ ตอนนี้เราก็ขีดเส้นแนวรับแนวต้านก่อนเลยนะครับ ก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะ ทุกครั้งเราก็ต้องขีดก่อนนะครับ เส้นก็ยังคงเป็นเส้นเดิมครับ จาก 2,075 เหรียญนะ ลากผ่านมาเลยแบบนี้ครับ ลากผ่าน 1,965 เหรียญมานะครับ เราก็จะได้แนวต้านเส้นนี้นะครับ แนวต้านเส้นสีเหลืองเส้นนี้ ส่วนแนวรับเราก็จะได้จากอะไรครับ แนวรับเราก็จะได้จากนี้ครับ จากโร 1,451 เหรียญนะ ลากผ่าน 1,764 เหรียญ เราก็จะได้แนวรับเส้นนี้นะครับ
เอารองเท้าออกก่อนสลิมมันจะ
ทีนี้ทองคำก็ยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมรายเดย์อยู่นะครับ โดยการขึ้นไปทดสอบแนวต้านเกือบจะถึงนะครับ แต่ยังไม่ถึงเนาะ เพราะว่าอะไร เจ้ามือเขาก็รู้เนาะว่าเราใครๆก็รอไอ้แนวต้าน 1,920 เหรียญเนี่ย มันก็เลยขึ้นไปได้ถึง 1,906 เหรียญ แล้วก็ร่วงลงมา แต่ว่าการร่วงลงมาครั้งนี้เนี่ย เราสังเกตนะครับ เราสังเกตว่าอะไร เราสังเกตว่าเมื่อวานนี้แท่งเทียนปิดรายวันปิดเป็นรูปโดจิ เห็นไหมครับ โดจิ เครื่องหมายบวกเนี่ย บอกให้รู้ว่าตลาดลังเลครับ ตลาดลังเลว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อดี ยังไม่สามารถบอกได้นะ ตลาดเกิดความลังเลเมื่อวานนี้ ซึ่งแน่นอนครับ ก็ต้องรอแท่งเทียนวันนี้ในการที่จะมายืนยันว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อนะ มันก็เลยต้องรอแท่งเทียนรายวันวันนี้ ส่วนวันนี้เนี่ย แนวโน้มก็ยังไม่บอกอะไรเลย ตลาดยังคงไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ราคาไม่ไปไหนเลยเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ลงไปแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับในวันนี้ มันก็ยังไม่บอกอะไรกับเราครับจนกว่าแท่งเทียนวันนี้จะปิดแท่งมันจะปิดแท่งเป็นรูปอะไรเราก็ต้องมารอดูกันไปนะครับอันนั้นเป็นการใช้แท่งเทียนในการดูแนวโน้มนะครับส่วน rsi ราย day ก็ยังคงยืนอยู่ที่55ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถว50จุดครับขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับราย day มันว่าอย่างนั้นแถมแท่งเทียนก็ออกมาแบบว่าลังเลด้วยบอกให้รู้ว่าขึ้นก็ได้ลงก็ได้แท่งเทียนยังไม่เลือกทางนะนักลงทุนยังไม่เลือกทาง เราก็ไปดูกันต่อที่ราย4ชั่วโมงครับ ราย4ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง ตอนนี้แนวโน้มราย4ชั่วโมงเป็นอย่างไรเราก็ลาก trend แนว trend ของราย4ชั่วโมงไปเลยครับ นี่เราก็ลาก trend ของราย4ชั่วโมงไปนะครับ แบบนี้ครับจาก low 1,764 เหรียญตรงนี้เราก็ลากผ่าน 1,818 เหรียญเราก็จะได้แนวรับเส้นนี้นะครับแนวรับเส้นนี้ ออกมา แบบนี้ครับ เอาให้พอดีเลยเอาให้พอดี ฮึบ แนวรับก็จะได้เป็นเส้นนี้นะครับ เป็นแนวรับราย4ชั่วโมงนะครับเส้นสีฟ้า เนาะตอนนี้แนวรับราย4ชั่วโมงก็อยู่ที่ประมาณ 1,848 เหรียญนะฮะ 1,848 เหรียญประมาณนั้นประมาณ 1,850 แล้วกันเลขกลมๆนะฮะจำง่ายดี แนวรับราย4ชั่วโมงอยู่ประมาณ 1,850 เหรียญ แนวรับราย day อยู่ที่ 1,780 เหมือนเดิมนะครับส่วนแนวต้านราย day ก็ยังคงอยู่ที่ 1,920 เหมือนเดิมนะแนวรับแนวต้านก็จะออกมาอารมณ์นี้นะครับ เมื่อวานนี้รายชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นครับเราก็มาดูกันครับรายชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ รายชั่วโมงหลังจากที่มัน นะครับหลังจากที่มันลงมานะครับมันเบรกไหมรายชั่วโมงเมื่อวานนี้ราคายังไม่เบรกรายชั่วโมงนะครับสะบัดหางหลุดลงไป สะบัดหางหลุดลงไปแล้วก็ ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ที่เทรนอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแนวโน้มเนี่ยเริ่มจะ break trend รายชั่วโมงแล้วนะเริ่มจะ break trend รายชั่วโมงแล้วบอกให้รู้ว่าถ้าปิดแท่งอีก13นาทีรายชั่วโมงจะปิดแท่งนะครับถ้าปิดแท่งแล้วมัน break trend อันนี้เนี่ยมันก็จะลงต่อนะ ถ้ามันปิดแล้วมันเบรกแท่งใช่ไหมมันก็จะลงต่อนะครับมันก็จะลงต่อมาหาถ้าเกิดว่ามัน break trend อันนี้ได้มันก็จะลงมาหาแนวรับราย4ชั่วโมงนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,850 เหรียญนะ แต่ถ้ามันเบรกไม่ได้มันก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูว่าอีก13นาทีเนี่ยแท่งเทียนรายชั่วโมงจะสามารถเบรก trend ได้ไหม แต่เมื่อวานเนี่ยมันทะลุลงไปแต่มันเบรกไม่ได้เห็นไหมครับมันสะบัดหางลงไปแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาแล้วก็มายืนอยู่บนเทรนป้วนเปี้ยนอยู่บนเทรนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะจนกระทั่งถึงเวลานี้นะครับเริ่มส่งสัญญาณการ break trend ถ้าเกิดมันเบรกเมื่อไหร่แน่นอนครับสัญญาณขายก็จะเกิดขึ้นนะก็จะเกิดขึ้น มาจากอะไรครับเราไปดูที่ราย4ชั่วโมงก่อนอันนี้ก็คือลักษณะของการเคลื่อนตัวแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเบรกลาย4ชั่วโมงลงไปได้อีก ถ้ามัน break line 4ชั่วโมงลงไปได้อีกนะครับมันจะลงต่อนะครับเพื่อจะไปหา แนวรับราย day ข้างล่างนะครับแต่ถ้ามันเบรกไม่ได้มันก็จะเด้งกลับ นะลักษณะอาการก็จะเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ราคากำลังเลือกทางอยู่กำลังรอเลือกทางอยู่นะครับว่ามันจะเลือกทางไหน ส่วนราย4ชั่วโมงเรามาดูนิดนึงราย4ชั่วโมงครับเกิดอะไรขึ้นในราย4ชั่วโมงครับ ราย4ชั่วโมงสำคัญมากนะเมื่อวานนี้ใครเห็นบ้างครับราย4ชั่วโมงเกิด Divergence ขึ้นนะครับในกราฟราย4ชั่วโมงแล้วก็เกิด1บวก2ขึ้นในราย4ชั่วโมง1บวก2ขึ้นในราย4ชั่วโมงนะครับเป็นสัญญาณขายนะครับเป็นสัญญาณขายจาก Time Frame ราย4ชั่วโมงโดย rsi นะ แล้วเราได้สังเกตไหมครับหลังจากที่เบรกเนี่ย มันมีข้อสงสัยอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่า พอราย4ชั่วโมงมันเกิดสัญญาณขาย1บวก2ขึ้นแล้วเนี่ยมันลงไปทำโลที่ 1,854 เหรียญใช่ไหม หลังจากที่ทำโล 1,854 เหรียญเนี่ยราคาเด้งกลับนะครับราคาเด้งกลับแต่ rsi เนี่ยยังลงต่อนะครับยังลงต่อและตอนนี้ก็ลงมาทดสอบที่เส้น50จุดอยู่นะครับบอกให้รู้ว่าการเด้งกลับครั้งนี้ของทองคำเนี่ยเป็นการเด้งเพื่อให้เราเปิดหน้าขายนะเปิดหน้าขายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราย4ชั่วโมงก็เกิดสัญญาณ1บวก2ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนาะมาถึงตอนนี้เนี่ยกำลังทดสอบเส้น50อยู่ ถ้าหลุด50เมื่อไหร่เนี่ยแนวโน้มราย4ชั่วโมงจะเป็นการกลับตัวลงนะกลับตัวลงแต่ตอนนี้มันยังไม่หลุดใช่ไหมก็ต้องมารอดูนะครับราย4ชั่วโมงบอกให้รอดูนะเพราะมันอยู่แตะที่เส้น50จุดอยู่นะครับใครเข้าใจจุดนี้นะครับถึงแม้จะเกิดสัญญาณขาย1บวก2แล้วก็จริง ราคามันก็ลงไปแล้วไง เข้าใจใช่ไหมครับราคามันก็ลงไปแล้ว ลงไปทำโลที่ 1,854 เหรียญเลยนะ แล้วตอนนี้มันเด้งกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็มาคอเคลียร์อยู่ตรงเส้น50เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดมีโอกาสที่ราคาจะไม่หลุดและเด้งกลับก็มีนะครับแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่แน่นอนครับราคามันก็จะลงไปเจอเทรนที่ 1,850 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ต้องเฝ้าดูตรงนี้นะครับราย4ชั่วโมงบอกว่าอย่างนั้นนะครับว่าจะหลุด trend line 4ชั่วโมงไหม ซึ่งอยู่ที่ 1,850 เหรียญ แล้วก็ต้องรอดู rsi ด้วยว่ามันจะหลุด 50 จุดหรือเปล่า เพราะตอนนี้เนี่ย 50 จุดมันยังไม่หลุดนะ ในเมื่อมันยังไม่หลุดเราก็อย่าเพิ่งไปมโนว่ามันจะหลุดนะครับ เข้าใจจุดนี้นะตราบใดยังไม่หลุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูนะ แล้วก็ลา trendline แรกเนี่ยที่รายชั่วโมงตรงนี้เนี่ย กำลังจะปิดแท่งเทียนแล้วเหลืออีก 9 นาทีนะครับ แนวโน้มก็คือลงนะ แนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับก็อยู่ที่ low เมื่อวานนี้ตรงนี้ครับ แนวรับก็อยู่ที่เจ้า1,873 เหรียญ low ตรงนี้นะครับ นี่คือแนวรับใกล้ๆเลยนะ 1,873 เหรียญตรงนี้ ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับ 1,873 เหรียญ หลุดไม่หลุดยังตอบไม่ได้นะ ยังตอบไม่ได้นะครับ ถึงแม้แท่งเทียนจะปิดหลุด trend ลงมานะครับ แต่การหลุดแท่งเนี่ย ถ้าเกิดแท่งต่อไปมันม้วนตัวกลับมันก็ทำได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรอทฤษฎีดาวยืนยันให้แน่ก่อนนะครับ ทฤษฎีดาวยืนยันให้แน่ก่อนว่ามันสามารถเบรกเจ้า low 1,873 เหรียญได้มันถึงจะลงนะ เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ 1,873 เหรียญตอนนี้จึงเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ เป็นแนวรับที่สำคัญ ใครเข้าใจกด 5 มา 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ถึงแม้แท่งเทียนจะปิดแล้วเบรก trend ได้ แต่ยังไม่ยืนยันการหลุด เราก็ต้องรอดูนะครับ การจะยืนยันการหลุด trend มันต้องหลุดไอ้ low 1,873 เหรียญนี้ให้ได้ก่อนนะครับ 1,873 เหรียญเนี่ย low เมื่อวานเนี่ยสำคัญนะครับ ไอ้เส้นเนี้ย สำคัญนะ ถ้าเกิดใครจะเปิดหน้าขายแนะนำว่ารอหลุด 1,873 เหรียญแล้วเราค่อยเปิดหน้าขายนะครับ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยควรรอดูก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่ยืนยันการหลุดนะ ถึงแม้มันจะปิดหลุดแต่มันยังไม่ยืนยันเนาะ เข้าใจจุดนี้นะ ใครเข้าใจกด 5 มา 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 แล้วถ้ามันหลุดแน่นอนครับ เป้าหมายต่อไปมันก็จะมาอยู่ที่ประมาณ 1,850 เหรียญนะครับ 1,850 เหรียญก็จะเป็นเป้าหมายต่อไปของการลงนะ แต่ถ้าไม่หลุดก็มีสิทธิ์เด้งกลับได้นะ ก็มีสิทธิ์เด้งกลับได้นะครับ ระมัดระวังตรงนี้ด้วย สำหรับใครเทรด spot ก็โชคดีไป แต่ถ้าใครเทรดเป็นเงินบาท ตอนนี้เนี่ยไม่แนะนำให้เปิดหน้าขายเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเงินบาทกำลังอ่อนค่ารุนแรงนะครับ จากเหตุของ เรื่องโควิด -19 นะครับ เรื่องโควิด -19 ตอนนี้เนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ย มันมาแรงครับ แล้วมันก็ทำให้เงินบาทเนี่ยกลับตัวอ่อนค่าขึ้นรุนแรง นะครับ เมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยอ่อนค่ามา 30 สตางค์เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะใครที่เทรดด้วยค่าเงินบาทนะครับถึงแม้จะอยากเปิดหน้าขายสัญญาณขายมันจะมาแต่ใครที่เทรดด้วยค่าเงินบาทไม่แนะนำให้เปิดขายนะเพราะว่าเงินบาทแรงมากนะครับระมัดระวังจุดนี้นะสำหรับใครที่เทรดเงินบาทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินบาทควรรอครับรออะไรรอไปเปิดหน้าซื้อดีกว่านะครับไม่ขายอ่ะ ไม่แนะนำให้เปิดขายนะสำหรับบาทนะใครที่เทรดด้วยเงินบาทนะไปรอซื้อดีกว่าครับเพราะเงินบาทตอนนี้อันตรายมากนะครับอันตรายกว่าราคาทองอีกนะ ไม่รู้มันจะอ่อนค่าไปถึงเท่าไหร่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องโควิด -19 ก็ยังไม่เบาลงเลยนะครับยังคง เป็นที่น่าตกใจอยู่นะครับยังคงเป็นที่น่าตกใจอยู่ตรงนี้ประมาทไม่ได้นะเรื่องค่าเงินบาทเนี่ยอันตรายสำหรับคนที่เล่นราคาทองเป็นราคาไทยมากนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดหน้าขาย sell นะสำหรับใครที่เล่นราคาไทยนะ ควรรอจุดซื้อดีกว่านะแล้วไปซื้อดีกว่านะครับเราเล่นตามเงินบาทนะแต่ใครที่เทรด spot เงินบาทไม่มีผลอยู่แล้วครับ เงินบาทไม่มีผลอยู่แล้วเพราะนั้นเราต้องรอครับรออะไรรอหลุด 1,873 เหรียญครับ แล้วเราค่อยเปิดหน้าขาย sell ตามลงไปเข้าใจจุดนี้นะ เข้าใจจุดนี้นะครับนักลงทุนทุกท่านสมาชิกทุกท่าน โอเคใครเข้าใจกด5มา2ตัวสิใครไม่เข้าใจกด0ใครเข้าใจกด5มา2ตัวครับไม่เข้าใจกด0นี่ก็คือแนวโน้มในตอนนี้นะครับแนวโน้มในตอนนี้นะ มีสัญญาณขาย1+2จากราย4ชั่วโมงก็จริงแต่ว่ายังไม่มี แนวโน้มที่ราคามันลงไปแล้วนะสำหรับสัญญาณขายราย4ชั่วโมง1+2เนี่ยราคามันลงไปแล้วนะครับเข้าใจนะ ว่ามันลงไปแล้วนะแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็ต้องรอสัญญาณใหม่แล้วนะไอ้1+2ราย4ชั่วโมงนี้ action ไปแล้วแล้วก็ต้องปิดทำกำไรไปแล้วเข้าใจนะ เข้าใจจุดนี้ก่อนนะโอเคนะ แล้วก็ตอนนี้รอสัญญาณใหม่ก็คือการหลุด 1,873 เหรียญ low ของจุดเนี้ยนะครับหลุดเมื่อไหร่เราค่อยเปิดหน้าขายตามลงไป โอเคนะส่วนรายชั่วโมง rsi บอกอะไรบ้างหรือเปล่าครับ rsi รายชั่วโมงยังไม่บอกอะไรเลยครับสัญญาณ1+2ก็ยังไม่มานะยังไม่มานะ ข้อ2อยู่ต่ำมากนะครับอยู่เกือบเส้น30เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะลงไปลึกๆเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยจาก rsi ที่มันรายชั่วโมงมันบอกอย่างนี้เนี่ยการที่ราคาจะลงไปลึกๆเนี่ยค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากนะในเวลานี้นะครับยกเว้นว่ากราฟมันจะสร้างรูปแบบใหม่นะครับเราก็ต้องรอกราฟให้มันกราฟราคาให้มันสร้างรูปแบบใหม่ก่อนเพราะรูปแบบเดิมเนี่ยเราสังเกตครับ rsi เนี่ยมันอยู่ต่ำมากนะครับมันอยู่นี่เลยครับจุด2อยู่ไหนครับจุด2อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ที่เกือบ30จุดเลยเห็นไหมครับมันอยู่ลึกมากการที่จะทะลุเกิด1+2ในรายชั่วโมงเนี่ย มันมีโอกาสแต่ว่าพอมันทะลุแล้วมันก็ไปเข้าเขต over เลยเข้าใจจุดนี้นะครับมันก็จะไปเข้าเขต over เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย รายชั่วโมงจึงรอสัญญาณ1บวก2คงยากนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเอารายชั่วโมงจาก rsi ไปบวกกับราย4ชั่วโมงทำให้รู้ว่าไอ้ rsi ราย4ชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุด เส้น50เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกต้องระมัดระวังจุดนี้นะครับใครที่รอจะเปิดหน้าขายเซลล์อยู่นะครับก็ต้องรอสัญญาณที่มันชัดๆอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่จะซื้อ buy ก็เหมือนกันนะครับก็ต้องรอนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนราคามันแปลกๆนะครับ เหมือนราคาทองคำมันจะทำรูปแบบแปลกๆนะครับ รอดูกันนิดนึงนะรอดูกันนิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนครับเทรนก็ยังไม่หลุดเนาะเทรนก็ยังไม่หลุดแล้ว low 1,873 เหรียญก็ยังไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูดีกว่านะครับพยายามเคลียร์พอร์ตให้ว่างไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรชัดเจนเลยตอนนี้นะครับเหมือนกราฟราคามันจะรอข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ เหมือนมันจะรอข่าวหรือเปล่านะเนี่ยดูสิครับเนี่ยมันก็หดขึ้นมาเนาะแล้วมันก็ยังไม่หลุดนะครับเนี่ย รายชั่วโมงก็ยังไม่หลุด 1,873 เหรียญนะครับลงไปทำ low เมื่อสักครู่ที่ 1,873.5 แล้วก็ยังไม่หลุดนะรอนิดนึงรอนิดนึงเนาะใจเย็นๆนิดนึงนะสมาชิกทุกท่านใจเย็นๆนิดนึงนะครับใครที่อยากจะขายเต็มใจจะขาดแล้วเนี่ยตามสัญญาณราย4ชั่วโมงซึ่งมันเบรกลงไปแล้วแล้วมันก็เด้งกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นสัญญาณมันครบรอบของมันไปแล้วนะไอ้1บวก2ราย4ชั่วโมงเนี่ย เราต้องรอสัญญาณใหม่นะณเวลานี้ต้องรอสัญญาณใหม่ เข้าใจจุดนี้นะครับสมาชิกทุกท่าน เนาะเพราะฉะนั้นสัญญาณใหม่คืออะไรก็ต้องรอมันหลุดเทรนเนาะรอมันหลุดเทรนแล้วยืนยันการหลุดด้วยทำ lower low ที่ต่ำกว่า 1,873 เหรียญนะครับถึงจะปลอดภัยนะโอเคสมาชิกทุกท่านก็ยืนยันกันตามนี้นะครับสำหรับวันนี้แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่แนวต้านมี5แนว แนวต้านที่ 1,885 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,889 แนวต้านที่ 3 1,894 แนวต้านที่ 4 1,897 แนวต้านที่ 5 1,900 เหรียญครับ แนวต้านมี5แนวนะครับแนวรับมี5แนวแนวรับที่ 1,873 เหรียญเป็นแนวรับที่1แนวรับที่ 2 1,863 แนวรับที่ 3 1,852 แนวรับที่ 4 1,833 แล้วก็แนวรับที่ 5 1,813 เหรียญครับ แนวต้าน5แนวแนวรับ5แนวตามนี้เลยนะสมาชิกทุกท่านวันนี้อยากให้ใช้ความอดทนรอคอยกันนิดหนึ่งนะใครเข้าใจจุดนี้กด5มา5ตัวครับใครไม่เข้าใจกด0อดทนรอกันนิดนึงนะครับใครไม่เข้าใจกด5มา5ตัวครับใครไม่เข้าใจกด0 โอเคครับสมาชิกทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ เราก็มาเร็วเคมเร็วครับเราก็จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ระมัดระวังพอร์ตกันเล็กน้อยนะครับตอนนี้สัญญาณ เริ่มรอนะครับราคาทองคำรอที่จะเลือกทางอยู่นะเพราะรายเดย์มันบอกว่าอย่างนั้นนะเพราะนั้นรอเลือกทางอยู่เราก็ต้องรอดูนิดนึงนะ เข้าใจตรงจุดนี้นะครับเข้าใจกด5มา5ตัวครับ นะครับรอนิดนึงนะโอเคครับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ